โอ้ พี่บอย
ฮะ
พามาไหนอีกเนี่ย
ระยองระยอง
เขาอีกอะ
ก็ที่บอกไว้ไงที่ระยองไงก็ถึงแล้ววันนี้วันอังคาร
อังคาร
แต่วะ
สิบเจ็ดใช่อังคารสิบเจ็ด
เออวันนี้วันอังคารที่สิบเจ็ด เดือนธันวา หกเจ็ดใช่ไหม
ใช่
อ่าเดือนธันวาปีหกเจ็ดวันอังคารนะวันนี้ วันที่สิบเจ็ด ก็ถึงที่ระยองแล้วเอ่อหลังจากที่ไปทำที่นครสวรรค์มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดินทางมา ถึงระยองเมื่อเช้าออกจากบ้านประมาณเจ็ดแปดโมงไม่ได้ทำคลิปไปดู รีบเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะหยุดไม่ทันปีใหม่นะเพราะที่ระยองเนี่ยสองคันนะฮะสองคันเลยแบบนี้ นี่หัวก็มารอแล้ว
หัวต่ำกับหัวสูง
อ่าเป็นหัว
เอลู
หลังคานี่
ขาสูง
หลังคาสูง
แล้วก็อีกหัวขาเตี้ย
มีหัวนึงอยู่นู่นมามาดู
ขาเตี้ยขาเตี้ย
นี่ หัวนึงอันนี้หัวนึงเป็นหลังคาเตี้ยก็ที่ระยอง ก็เดี๋ยวทำสองคันเลย ดูดิว่า จะใช้เวลากี่วัน ผมจะหยุดประมาณวันที่เอ่อ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดก็หยุดแล้วนะหยุดแล้วก็เอ่อวันนี้วันที่สิบเจ็ด
สิบวัน
ประมาณมีเวลาอีกประมาณสิบสิบกว่าวันนิดๆสิบเอ็ดวันไม่เกินนี้นะ เราดูว่าสองคันเนี้ยภายในสิบสิบเอ็ดวันเนี้ยจะเสร็จไหม เราเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยมาลุ้นไปพร้อมกันนะมาลุ้นไปพร้อมกันอันนี้งานบีบบีบไข่เลยงานบีบไข่เลย
เดี๋ยวก็หน้าเขียวอีก
งานบีบไข่ นะ
เดี๋ยวก็หน้าเขียวอีก
จริง บีบเลยแหละ ที่ระยองไม่ใช่ที่ไหน ที่เดิมนะที่เดิม
นู่น อาณาจักรเขาเลย
นี่เดี๋ยวพามาดูคันนี้เดี๋ยวพามาดูคันนี้ พามาดู พามาดูคันนี้ เอ๊ะพามาดูพามาดู ตามมา คลิปนี้ยาวๆหน่อยคลิปนี้ยาวๆหน่อย
ถ้าใครจำได้นะคันเนี้ย มันเคย
เดี๋ยวจะมีจะมีคนถามอีกว่า ทำมาเนี่ยเคยซ้ำไหม
นี่ไงคันที่ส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 ามสี่แล้วเนี่ย
อ่าที่นี่ที่นี่ผมทำไปแล้วสองคันนะที่นี่ทำไปแล้วสองคัน
แล้วก็ไปแล้วด้วยคันหนึ่ง
อีกคันหนึ่ง
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้วนี่อันนี้
นะ สวยๆเลยเนี่ย
อันนี้อันนี้ก็เป็นฝีมือผมที่ทำไว้นะอ่ามาดูข้างหน้า
แดงแก้วด้วย
อ่ามาดูข้างหน้า เห็นไหม พอทำไปแล้วอันนี้อันนี้อันนี้อ่าลูกค้าก็คือเฮียนกนั่นแหละ
ไม่สวยตรงไหน
คือเฮียนกก็คือแกก็ เหมือนพักพวกกันเป็นเพื่อนรุ่นพี่แล้วกันนะ แล้วก็เชื่อใจฝีมือไม่ให้ใครทำแน่นอนเนี่ย อันนี้ก็เป็นคันที่สองที่ผมทำที่ทำไปนะที่นี่นะ อ่าตรงนี้เขาเรียกแยกหนองบอนมั้ง
ใช่ใช่แยกหนองบอน
แยกหนองบอนตรงเนี้ยเต็นเต็นสุพจน์อ่ะเต็นสุพจน์เออ
สุพัฒน์
เออสุพัฒน์ นะ อันนี้ก็คันที่สองที่ทำไปนะ ก็สวยงามเลยไปทำสีมา
ไหนฟังเสียงเครื่องดิ
ใช้ได้นะสวยนะถ้าผมทำไปแล้วแจ๋วเลยใครอยากได้รถมาซื้อที่นี่ได้
ฟังเสียงเครื่องดิฟังเสียงเครื่องดิ
แกก็ติดนี่ดูกระเช้านี่
ชาววิกเตอร์ด้วย
นี่ดูเลยของวิกเตอร์ด้วย
เจ๊ไม่อยู่
นี่มาดูดู นี่ นี่เดี๋ยวทำนี่ใส่กระเช้าวิกเตอร์ด้วยไหม
เรารอไปเลย
ทุกอย่างครบเลยมีระบบ semi dump ด้วยนะเอาไปลากหางได้เลยนะใครหารถอยู่นะ มาซื้อได้เลยคันนี้ผมการันตีว่าผมทำเองแล้วงานดูเลย ดูทุกอย่างได้ตามสเปคคุมทงคุมท่ออะไรมีหมดนะ เกียร์เกอร์ ปกติครบชุดนะอันนี้รถพร้อมวิ่งเลยใครหารถอยู่นะ และอยากได้เป็นฝีมือผมทำก็ แนะนำคันนี้เลยติดเครื่อง อี สาม ซี เหมือนกันตัวนี้เป็นเอ่อยูโรสี่แต่ก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน ยูโรสี่ ตัวนี้นะ เป็นเอ่อ โบลมก็วิ่งดีเหมือนกันนะวิ่งดีเหมือนกันคันนี้เซ็ตมาหมดเรียบร้อยแล้วดูระบบไฟระบบอะไร
จบ
จบแล้วก็คือวิ่งเสียบหางลากได้เลยแล้วระบบลมก็ ก็เดินไว้ผมทำไว้ก็คือว่าผมการันตีได้ดูเลยวาล์วใส่ให้ เต็มที่คันนี้ก็ห้าลูกเหมือนเดิมนะ ถ้าใส่ไว้เรียบร้อยใครหารถอยู่อะไรเงี้ย เอ่อเฮียก็บอกว่ามีคนซื้อก็ขายถ้าไม่มีคนซื้อเขาก็เอาไว้ใช้เพราะว่าเขาก็วิ่งขนส่งอยู่แล้ววิ่งเอ่อรับจ้างขนส่งอยู่แล้ว
เก็บไว้ใช้
นะครับ ก็สวยๆเลยเนี่ยดูเลย นะ ฝากไว้ด้วยนะแล้วก็ ทำไปแล้วสองแล้วเดี๋ยวจะทำอีกสอง สี่คันแล้วนะหลายคนก็สงสัยว่า ได้ทำซ้ำบ้างไหมโอ้โหซ้ำจนเบื่อจริง
เยอะแยะ
เบื่อเลยแต่ไม่ได้ทำคลิปไปดูเฉยๆนะว่าซ้ำเพราะว่าบางทีผมก็รีบไงผมก็รีบ อ่ากี่นาทีละ
สี่ห้า
ฮะ
ห้าที
เอาห้านาทีมาดูฝั่งนี้มั่ง ดูฝั่งนี้ ว่าไงจ้า ฮะ
แต่
กินกาแฟแล้วตัวดำไหมเนี่ย
ขอบคุณจ้า
ไม่ดำค่ะ
โอเค อ่ะมาดูมาดูต่อ ก็ หัวสองหัวหัวสีอันนี้เขาเรียกสีอะไร
สีเขียว
สีเขียวกับสีขาว
ใช่
อะไรมาครบหมดแล้วหัวมารอแล้ว นู่นตัวเฮียนู่น
นู่นเจ้าของ นู่นเฮียนั่งอยู่นู่น
นั่งอยู่นู่นใส่เสื้อผมไปเรียบร้อยเป็นสาวกผมแล้ว
โดน
ก็
โดนสาปแล้วเฮีย
ฝากไว้นิดนึง มันจะมีคันน้ำเงินคันน้ำเงินแกขายไปแล้วคันแต่คันแดงแกจะขายไหมต้องถามนี่ถามดิ ขายไหมมีคนซื้อขายไม่มีคนซื้อก็เก็บไว้ใช้แกจะเป็นสไตล์นั้นอ่าแต่ฝีมือของผมทั้งหมดก็พาไปดูแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูคัสซีกัน ที่จะทำมา
นี่จะพามาดูช่างเด็กในอู่หน่อย จะพาดูเอกในอู่หน่อยเด็กในอู่เขาทำอะไรกัน
นี่มาดูคัสซีนี่ ของแกทำร้อยหมดยิงทราย นะยิงทรายรอยอันนี้ก็จะเป็นเอ่อแป๊บเก่าผมสั่งให้รื้อหมดเลย นี่ก็เป็นเบรกแห้ง ตัวนี้คัสซีเก้าสิบเอ็ด เนี่ยความกว้างเก้าสิบเอ็ดแต่ถ่างมาแล้วก็ยังถ่างไม่พอ มันเป็นคัสซีฮีโน่สามไปปัด
ต้องทางอีก
มันจะได้แค่เก้าสิบเอ็ดเดี๋ยวผมก็มาถ่าง
เอสเอส
เพิ่มนะ ถ่างเพิ่มให้ได้เก้าสิบห้านี่ คัสซีจะเก้าสิบเอ็ดนะครับ จากเกี่ยวตรงนี้มาถึงนี่เก้าสิบเอ็ดนะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีคัสซีตัวหนึ่งกำลังทำความสะอาดยิงทราย เก็บงานอยู่เดี๋ยวเสร็จคันนี้ก็เดี๋ยวเอามาได้เลยนะครับก็ วันนี้งานวันแรก แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะเสร็จก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดไหมเพราะว่าผมจะหยุดงานปีใหม่ที่ยี่สิบเจ็ดนะแล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วไม่มีอะไรนะก็ขอให้ทุกคนหรือ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ เฮงๆร่ำรวยสุขสมหวังแล้วกันคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะ ก็เที่ยวอย่างมีความสุขนะไปเที่ยวกันก็รับลมหนาวกันจะไปไหนอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้มีความสุขใช้ถนนใช้ท้องถนนก็ดูแล ท้องถนนด้วยดูแลดูแลชีวิตตัวเองด้วยนะครับเช่นชัยอยู่ที่บ้านเรานะนะไม่ได้อยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวนะกลับมาให้ปลอดภัยกันแล้วกันคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวมารอรับชมกันนะเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
บ๊ายบายปูนปูน